เมื่อห้าปีที่ผ่านมานี่คนไทยก็เริ่มจะจะดื่มกาแฟดำนะครับ
Okay.
อันนี้สีดำนี่ดียืมมืออ๋ออันนี้
ค่ะ อันนี้ก็ไม่ค่อยดี
还得
ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านแม่จันใต้ใช่ไหม
แม่จันหลวงครับ
เออแม่จันหลวงมันอยู่แถวไหนอะมันอยู่แบบ
แถวชายแดนพม่าครับ
อุ้ยชายแดนพม่าอย่างนี้ถ้าสมมติเราเดินไปฝั่งนู้นก็คือไปพม่าได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เคยข้ามไปฝั่งนู้นไหม
ไม่เคยครับ แต่เคยไปแถวๆนั้นครับ
ส่วนใหญ่คนที่นี่เขาทำอะไรอะครับแบบปลูกอะไรหรือ
ปลูกปลูกกาแฟปลูกชาครับ
ปลูกกาแฟปลูกชา โอเคแล้ว เราเรียนที่ไหนนะ
เรียนโรงเรียนบ้านสันติคีรีวิทยาคมครับ
อันนั้นเป็นโรงเรียนของคริสต์หรือเปล่า
ไม่ครับ
โรงเรียนของของของ
โรงเรียนรัฐบาลครับ
อ๋อโรงเรียนรัฐบาลมีถึงมหกอะ
ครับ
แล้วไปยังไงตอนนั้นนั่ง
ขับมอเตอร์ไซค์ไปเองครับ
ขับมอเตอร์ไซค์ไปเองเหรอ
ครับ
มหนึ่งเนี่ยนะ
ครับ
นึกภาพไม่ออก ตอนผมยังเด็กผมมหนึ่งยังขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นเลยยังปั่นจักรยานอยู่เลยเอ้ยปั่นจักรยานจักรยานไม่มีที่ปั่น เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศรอบบ้านรอบๆบ้านกันดีกว่า
ครับ
ไป กัปตันมาทำอะไรอะครับ ฮะ ทำอะไรนะ
ดาวเนี่ยมาดีอยู่
อาเจสีดำๆคืออะไร
เออถ้าถ้าถ้าอย่างนี้ไม่ดี
เดือมันยัง
ไม่ดีอันนี้คือไม่ดี
ค่ะอืม
อืม
อันนี้สีดำไม่ดียืมมืออ๋ออันนี้
ค่ะอืมอันนี้ก็ไม่ค่อยดี
还得
ไม่แน่ใจว่าดีหรือเปล่าก็แต่ก็ใส่ไว้ก่อน
落地。
เอ่อ
听你听你得落地。
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวไปลอยน้ำทีนึง
อันนี้อาเจไปต้มเหรอ
ไม่ใช่เอาไปเผา
ไม่ใช่ค่ะเอาไป จะเอาไปปลูกไหนไปเพาะ
อ๋อไปปลูก
ค่ะ
อาจีจีดุงอะไรอาจีมัน สีโลสีโลเจไม่ใช่สีโลสี
ไม่จะมาตีล่ะ
เออมันติดดุงไง
เออดู
เว้ยไม่ชาหรือชา
ชาชา
เว้ย
เราบอกบอกมาให้เรา
อ่ะงาเบอร์อาโบเตอาจีอาจีอาจีต้นได้เกิดยังไงตุ้หมอ
อืม แล้วผังเนี่ยขายอยู่หรอ
อ๋ออายุอายุอันหนึ่งอ๋อ
อืม
น่าเฮอจันยังไม่อ่ะนะ
อืมไม่รู้ไม่เคยกิน <laughs> ไม่น่าจะได้มั้ง
<laughs> เอาไม่น่าจะได้เอาไว้ไปปลูกเป็นเพาะพันธุ์ใหม่เนาะอ๋อ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อห้าปีที่ผ่านมานี่คนไทยก็เริ่มจะจะดื่มเจอกาแฟ
เหมือน
เอ่อกาแฟดำนะครับ
โอเค อันนี้เขาเรียกว่ากาแฟดำอะเนาะ
เพราะว่า ใช่ครับ
ก็คือเอาไปบดแล้วคั่วอันนี้วันนี้เราวันนี้เรามาดูว่าเราจะมาอ่าชิมกาแฟที่มันเป็นกาแฟสด ต้องทำยังไงบ้างนะบอกผม
ก็คือเราก็จะมีไม่ต้องยากอะไรครับ ไม่ต้องมีเครื่องหรูหราอลังการขนาดนี้ก็ได้เราซื้อเครื่องบดมาเล็กๆสักอันหนึ่งครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องบดหมาเหรอ
เครื่องเครื่องเครื่องบดธรรมดานะครับ
อ๋อ นึกว่าเครื่องบดหมาโอเคโอเคอันนี้อันนี้คือเครื่องบดถูกไหมฮะแล้วก็จากนั้นผมก็เอาเม็ดใส่เข้าไป
ใช่ครับ ใช่ครับเอาไม่ใส่ประมาณนี้นะครับ
คือต้องประมาณกี่ช้อนสัก
ประมาณถ้าว่าพอให้มันเต็มๆอย่างนี้เลยครับ พอให้มันเต็มๆไปเลยเนี่ย
โอเค
ประมาณเกือบจะเต็มจะเต็มไปเลยเนี่ยว่าครึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่ามาอยู่ที่ความเข้มของใครแล้วแต่เขาจะชงกันยังไงใช่ไหมครับว่าใครจะจะเอาเท่าไหร่เนี่ย
Okay.
อ่าแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่เจ้าของแล้วแต่คนที่จะดื่มนะโอเคจากนั้นผมก็ปิดเนาะโอเค
บางทีเขาเยอะอย่างเงี้ย ใช่ครับ ใช่ครับ การชงมันจะต่างกันครับ แต่ละคนนี้มันก็จะต่าง
แล้วจากนั้นผมก็หมุน
ใช่ครับ
อ่านี่เลยอืมอันนี้หมุนได้ทั้งวันแล้วเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้รู้สึกเหนื่อยเลยกัปตันกินกาแฟเหรอครับจะกินกาแฟด้วยเหรอครับฮะกัปตันถืออะไรอยู่อ่ะถืออะไรอยู่อะครับอะโวคาโดป่ะอะโวคาโดชอบกินอะโวคาโดเหรอครับโอเคอันนี้คือกาแฟเวลาเราเราอะไรเรียกว่าอะไรเราปั่นมันโดยใช้มือเนี่ย
ปั่น ใช่ครับ
มันก็ลงข้างล่างเนาะ
ใช่ครับ
คือต้องปั่นให้มันหมดใช่ไหม
ใช่ครับ ปั่นให้มันพอที่เราจะดื่มได้นะครับ ว่าเราจะใส่ประมาณนี้เนี่ยแล้วปกติผมก็จะใส่ประมาณครึ่งครึ่งของอันนี้พอดี
เอ๊ะขอเนี่ยใช้แรงนิดนึงเนาะมันก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรเนาะ
ใช่ครับมันออกกำลังกายไปในตัวนะครับ
โอเคถ้าเช้ามาตื่นมาเรามามานั่งมานั่งบทนี้ทุกวันได้ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับมันได้อรรถรสแล้วก็รสชาติมันจะดีกว่าแล้วเราพอบดเสร็จแล้วก็ดื่มไปเลยเนี่ย
โอ้โอเค
แต่ว่าถ้าเราบดค้างไว้หรือว่าอะไรรสชาติก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนใช่ครับจะเปลี่ยนไปนิดหนึ่งเนี่ย
ก็คือสดๆเลยกินสดๆเลย อืมจริงๆถ้าเป็นคนคอกาแฟนี่น่าจะรู้เรื่องอันนี้กาแฟดีนะอย่างผมนี่เราก็บริโภคกาแฟตามเซเว่นไม่ก็อเมซอนอะไรพวกนี้เนาะไม่ได้ขนาด
ก็คือตามเซเว่นหรือว่าอะไรนี่ก็คือกาแฟเนี่ยจะมีน้อยมากครับส่วนที่เหลือก็
จะเป็นน้ำตาลใช่ไหม
น้ำตาลหรือว่าอะไรที่ผสมกันเยอะแต่ว่านี่ก็คือเราจะไม่ใช้น้ำตาลเลยครับดื่มกาแฟนี่จะไม่ใช้น้ำน้ำตาลไปเลยเพราะเราพอดื่มแล้วมัน
อืม มันจะได้ original จริงๆ
ใช่ครับ
โอเคคิดว่าพอได้ยัง
น่าได้แล้วครับน่าจะพอได้แล้ว
โอเคอันนี้พอเราปั่นเสร็จปุ๊บเราก็
เราก็ไม่ต้องแกะก็ได้ครับเราก็จะแกะอันนี้เอาก็ได้
มันต้องแกะ ข้างล่างออก
อ๋ออันนี้แค่นี้
โอเคขอขอดูหน่อยได้ไหมฮะ
จะดมดูหน่อยก็ได้ครับเพราะว่าจะหอมมากเลย
เราจะ อ่าดมดู อืม
จะหอมจะหอมแบบที่มัน
เอ๊ะมันมันหอมแบบเขาเรียกว่าอะไรมันให้ความรู้สึกแบบเหมือนแบบ เหมือนเราดมเอาไอ้คาเฟอีนเข้าไปเลยอะอารมณ์ประมาณนั้น
ใช่ครับ
โอเคคราวนี้ผมก็จะมาชงกาแฟแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้ที่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเขาเรียกมันว่าตะแกรงหรือว่า
ที่ ตะแกรงในการ
กรอง
กรองนะครับ
โอเคแล้วผมต้องทำไงบ้างผมต้องใส่อย่างเงี้ยเหรอ
ปกตินี่เขาจะมีผ้าอะไรรองแต่ว่าผมซื้อตะแกรงที่เป็นสแตนเลสที่นี่มาเลยครับจะได้ไม่ต้องเปลือง
โอเค อันนี้คือเทเลยใช่ไหม
อันนี้ก็คือเราก่อนจะเทเราก็เอาน้ำมานี่ก่อนครับล้างนี่ก่อนให้มันมีไอ้ไอ้นี่ก่อน
อ๋อ น้ำ มันมันล้าง
ล่อๆอย่างนี้ก่อนครับ
ล้างตะกอนใช่ไหม
ใช่ครับพอแล้วครับ
โอเค
แล้วก็เราก็ค่อยเอานี่ลงไป
อ่านี่ผมก็เทลงไปอันนี้ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราอยากได้ว่าเรา
ใช่ประมาณครึ่งหนึ่งก็ได้ครับ เทไว้ประมาณครึ่งตะแกรงครึ่งหนึ่งก็ได้
ครึ่งหนึ่งของตะแกรงใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
อันนี้ให้ประมาณนี้ก็ได้เยอะกว่านี้ก็ได้
โอเคไหม
เพราะว่า
อ๋อโอเค
มันนี่เนี่ย
โอเคแล้วเสร็จแล้ว
โอเคครับ แล้วใส่ตรงกลางแล้วก็ใส่รอบๆๆมา
เออนี่แล้วก็หมุน
ไม่ไม่ต้องใส่เยอะทีเดียวนะครับ ค่อยๆไปค่อยๆไปต้องมีลีลาในการชงด้วยนะครับ
อืมอืมเต้นด้วย
ใช่ครับ
ได้ไหมอันนี้ได้ไหมเนี่ย หรือว่าเราหยุดก่อน
อยู่ก่อนแล้วก็นี่เราก็ค่อยใส่ก็ได้
โอเคมันไหลลงมาข้างล่าง
ใช่ครับ
มันเอาเฉพาะตรงที่มันเป็นรสของมันออกไป
ใช่ครับ ถ้าว่าใช้เครื่องหรือว่าอะไรก็รสชาติก็จะเปลี่ยนไปอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเครื่องเขาก็จะบีบออกมาอย่างนี้เลยเนี่ยแต่ว่านี่เราแค่กรองเฉยๆเนี่ย
อืม มันเหมือนเราเป็นแบบเอาอะไรแบบ
มันทั้งขนทั้งอะไรมาหมดทุกอย่าง
มันเหมือนภูมิปัญญาใช่ไหมไม่ได้คัดแยกแบบใช้เครื่องขนาดนั้น
ใช่ครับ
อันนี้ผมใส่นะ
เพราะถ้าเป็นใช้เครื่องก็รสชาติจะเปลี่ยนไปหรือว่าบางคนก็อาจจะใช้ชอบในรสชาติที่คือใช้เครื่องเนี่ยแต่ว่าบางคนก็ชอบในแบบที่เราต้องกรองเอาเนี่ย
อ๋อ
รสชาติมันก็จะแตกต่างกันไปครับ
อืม
แต่ว่าถ้าว่าบางคนนี่มีเครื่องใหญ่ๆก็ตามนะครับแต่ว่าเขาจะมาชมอย่างนี้อ๋อ
แต่คนส่วนใหญ่มันก็กินกาแฟที่มันเป็นเครื่องเนาะเพราะมันมันหาซื้อง่าย
ใช่ครับ เพราะจะชงง่ายครับจะชงง่ายดิ
อ่าซื้อง่ายด้วยแล้วก็
แต่ว่านี่นี่จะชงยากหน่อยครับก่อนจะได้มาหนึ่งแก้วนี่จะชงยากแต่ว่ารสชาติมันได้ครับมันเข้าถึงเนี่ยแล้วเราอย่างหนึ่งเรากรองออกมาเราก็จะไม่ค่อยแบบได้รสชาติกาแฟเต็มๆเลย
อืม อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าปริมาณที่เราอยากได้นี่
นี
เราพึงพอใจแค่
่ประมาณหนึ่งแก้วนี่เขียนติดประมาณนี้ไว้อยู่ครับมัน
หนึ่งร้อยห้าสิบมิล
ใช่ครับ
มิลลิลิตร
หนึ่งแก้วนี่ก็คือถ้าว่าเราใส่เยอะเกินไปน้ำก็จะไม่ค่อยเข้มแล้วเนี่ย
อืมโอเค
ถ้าเราใส่น้ำเยอะเกินไปก็น้ำก็จะไม่ค่อยเข้มนะ
นี่เป็นการชงกาแฟครั้งแรกของผมนะครับ ผมจริงๆผมก็ไม่ใช่คอกาแฟอะไรนะแต่ว่าเวลาเรามาสัมผัสหรือได้เอ่อได้ได้อะไรกาแฟอะไรแบบนี้เราก็รู้สึกหลงรักเหมือนกัน
บางบางคนเนี่ยเขาจะไม่ชอบดื่มกาแฟครับแต่ว่าแค่ชอบดมกลิ่นเฉยๆเนี่ย
อืมอืม
บางบางคนก็สั่งไปเพื่ออะไรครับเพราะว่าเพื่อไปดมเฉยๆก็มีนะครับมีลูกค้าบางคนก็สั่งมา
อืม โอเค
แค่ไปบกไว้ไป
ลงทุนเหมือนกันอันนี้กิโลเท่าไหร่ทุกวันนี้
อันนี้ผมปกตินี่ขายกิโลละสี่ร้อยห้าสิบบาทครับนี่ก็
สี่ร้อยห้าสิบบาทอันนี้คือ Coffee Man นะครับเป็นแบรนด์ของพี่แมนโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นแพ็กเกจที่อ่าประมาณครึ่งโล
ครับ ใช่ครับขึ้นโลสมมานี้เรา
นี่อันนี้ครึ่งโลนี่ราคาประมาณสามร้อยกว่าบาท
ขึ้นโลผมจะสามร้อยบาทพอดีครับ
อ๋อสามร้อยบาทพอดีโอเค
จะมีแบบจะมีแบบสองร้อยห้าสิบกรัมก็มี
ส่วนใหญ่ลูกค้านี่คือมาจากไหนอะคือส่วนใหญ่มาจากเฟซบุ๊กเพจหรือว่า
สม
ติดต่อมาโดยตรงหรือยังไง
สมมาบางคนเนี่ยถ้าเป็นรายใหญ่ๆหน่อยหรือว่าจะมาซื้อสารหรือว่าอะไรใช่ไหมครับถ้าเป็นซื้อสารหรือว่ากาลาเนี่ยสมมากจะโทรมาทันทีเลยครับ
ฮะ โอเค
โทรมาทันทีแล้วมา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 คุยกันเรื่องราคาบ้างอะไรบ้างเนี่ยคุณภาพเป็นยังไงบ้าง
คือกาแฟบ้านแม่จันหลวงตรงเนี้ย
ใช่
ถือว่าเป็นที่ที่มีคนรู้จักเยอะไหมหรือว่าเพิ่งกำลัง
เคยนะครับเคยคนที่ เอากาแฟเนี่ยไปแข่งหรือว่าอะไรเนี่ยเคยได้ที่หนึ่งของประเทศไทยมาแต่ว่าปัญหาอยู่ที่ว่า
อืม
เราไม่ได้โฆษณาทางโซเชียลหรือว่าอะไรเขา
อ๋อหมายถึงว่าการสื่อโซเชียลหรือการรับรู้มันยังน้อยโอเค
ใช่ครับยังไม่มีก็เลยจับไม่เด่นดังเรื่องทางโซเชียลเท่าไหร่ครับเพราะว่าคนที่ไปแข่งมาหรือว่าอะไรต่างๆหรือว่าที่เนี่ยส่วนมากก็
อ๋อ
จะไม่ค่อยใช้โซเชียลเท่าไหร่เนี่ย
อ๋อหมายถึงว่ารู้กันในวงแคบๆสำหรับคนคอกาแฟ
ใช่รู้ รู้ในวงของบริษัทบ้างอะไรบ้างเนี้ยเขาก็จะรู้แต่ว่าจะไม่รู้ในคนลูกค้าทั่วไปนะครับ
อ๋อ โอเค อันนี้ผมเสร็จแล้วประมาณได้หนึ่งแก้วพอดี
แก้วครึ่งก็ได้ครับแล้วแต่เราเพราะว่าถ้าแก้วครึ่งก็ได้อยู่
แก้ว อันนี้คิดว่าต้อง ได้อยู่ใช่ไหม
หนึ่งแก้วครึ่งนี้ได้อยู่ครับ
นี่ผมใส่ไปเลยนะ
ถ้าว่าเพราะว่าในหมู่บ้านนี้ก็คือ มีแต่คนปลูกกาแฟทุกหลังคาเรือนเลยครับ แล้วกาแฟคุณภาพที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะดีหน่อย
อืม อืม
เพราะมีทั้งระดับน้ำทะเลก็ได้แล้วก็ความเย็นก็ได้อย่างนี้ครับ
อืมโอเค ก็คือชาวบ้านนี่คือปลูกทุกหลังคาเรือน
ใช่ครับ
แล้วมีเป็นองค์มีเป็นวิสาหกิจหรือว่ามีเป็นชุมชนแบบรวมตัวกันเพื่อที่จะทำไหมหรือว่าไม่มี
ยังไม่มีครับมี
ก็ต่างคนต่างทำ
ใช่ต่างคนต่างทำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ยังไม่นิยมขายทางออนไลน์ด้วยอะไรอย่างนี้ครับก็เลยจะไม่ค่อยจะรู้จักทั่วไปเนี่ย
อืม เอาก็คือเหมือนเป็น
ส่วนมากก็จะขายให้กับโรงงานทันทีเลยอย่างนี้นะครับ
อืมก็เหมือนผลิตสินค้าขึ้นมาเพื่อขายกับโรงงาน
ใช่ครับ
อ๋อยังไม่ได้เป็นแบรนด์หรืออะไรเป็นของอันนี้นี่พี่แม่นี่เป็นแบรนด์ครั้งแรกคนแรกหรือเปล่าหรือว่าไง
มันน่าจะทำมาแล้วครับแต่ว่าเขาทำมาแต่ว่าไม่ได้
มีคนทำก่อน
ลงเน็ตอะไรหรือว่าขายทางออนไลน์
อ๋อ อาจจะยังไม่ได้แบบ
แบบจริงๆจังๆนะครับ
อ่าส่งเสริมจริงจังอ๋อโอเคคิดว่าในอนาคตอ่ะ
คิดว่าในอนาคตของผมนี่ก็คือจะทำต่อเรื่อยๆนะครับก็คือจะให้คนรู้จักลูกค้าทั่วไปให้ได้นะ
อ่าโอเค
เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่โฆษณาหรือว่าอะไรก็คือกาแฟของเราก็จะไปอยู่ที่โรงงานทันทีเลย
อืมจริงๆเราก็อยากจะส่งต่อ
ก็ ใช่ครับ
ให้กับคนที่เป็นผู้บริโภคโดยตรงแล้วก็อย่างหนึ่งก็เป็นการ
ใช่ครับเพราะว่า
เราเอารายได้เข้ามายังชุมชน
ใช่ครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราส่งเข้าเข้ากับโรงงานหรือว่าพ่อค้าให้ใช่ไหมครับราคาก็เราก็แทนที่เราจะได้เยอะกว่านี้ก็ต่ำลงมาทันทีเลยครับเพราะเขาซื้อแบบกดราคาไปบางปีก็
อ่า อืม อ๋อโอเค
โดยเฉพาะปีนี้เขาซื้อแบบกดราคาเลยครับ
อ๋อเหมือนว่าการต่อรองก็น้อยลงเนอะเพราะว่าเหมือนเราไม่มีทางเลือกใช่ไหมแต่ถ้าสมมติเราสร้างแบรนด์ของเราขึ้นมาแล้วคนที่เป็นผู้บริโภครู้จักเราโดยตรงเราก็มีโอกาสได้เจอได้ราคาที่สมเหตุสมผล
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วชาวบ้านเราอย่างเราก็อยู่ได้โอเคอันนี้
ใช่ครับ
เรียบร้อยแล้ว อันนี้แห้งแล้ว อันนี้ผมต้องออกเลยเนาะ
ที่ผมทำมานี่ถ้ากาแฟของผมหมดใช่ไหมครับก็คือผมก็ไปเอาจากกาแฟของ
อ๋อ
อาบ้านอะไรบ้างเพราะว่ามันก็ปลูกใกล้ๆกันอยู่แล้วเนี่ยใกล้เคียงกันอยู่แล้วรสชาติมันก็ได้
ใกล้เคียงกัน เออโอเค อันนี้นี่ผมต้องเอาไปทิ้งหรือยังไง
อันนี้ไว้นี่ก่อนก็ได้ครับอันนี้ไว้
นี่ดึงนะ โอเค ทุกคนอันนี้ได้แล้ว นี่
แล้วก็เขย่าเขย่าหน่อยครับจะได้เข้ากัน
สีสีแบบสีน้ำตาลเข้มๆเลยนะ เหมือนเอาน้ำตาลปี๊บมาละลายอะไรเนี่ย <laughs> อ่าแล้วนี่มันจะจะลิ้นแล้ว
ใช่
ต้องมีสเต็ปในการลิ้นนึง ได้ละ วันนี้จะได้หลับจะได้นอนไหมเนี่ย เข้มข้นขนาดนี้ โอเค อันนี้ผมก็คิดว่า ดื่มสักครึ่งแก้วโอเคอะ กำลังพอดียามเช้า
ถ้าถ้าดื่มจนติดแล้วก็ต้อง
ก็ดื่มตลอด
ต้อง ดื่มให้ได้นะครับ
โอเค
กาแฟนี่ไม่ไม่มีผลต่อความอ้วนหรือว่าอะไรนะครับเพราะว่าไม่ได้ใส่น้ำตาลอยู่แล้ว
อืม มันจะแบบขมๆ แต่เป็นขมแบบ
เรากินได้ครับ
กลมกล่อมอ่ะ
จะเราดื่มได้เนี่ย
ขมแบบอืม ขมแบบไม่ได้แบบขนาดว่าฝืดคอ แต่เป็นขมแบบมันกลมกล่อมมันอร่อยมาก จริงๆ ถ้าคนที่ชอบกาแฟเนี่ย ถ้ามีโอกาสได้มาหมู่บ้านที่อะไรในหมู่บ้านแม่จันหลวงเนี่ย
ครับ
ต้องแวะเข้ามา
ใช่ผม
หลายคนอาจจะไม่รู้จักหมู่บ้านแม่จันหลวง
ต้องต้องบอกว่า
ก็คือเส้นเดียวกับดอยแม่สลอง
อ่าต้องบอกว่าอยู่ดอยแม่สลองครับเพราะว่ามันเป็นเขตดอยแม่สลองอยู่แล้ว
อ่าดอยแม่สลอง อ่า ดอยแม่สลองฮะไม่รู้จักดอยแม่สลอง
เพราะดอยแม่สลองก็คือมันเป็นตำบลครับตำบลนี้ตำบลก็เลยต้องเรียกว่าดอยแม่สลอง แต่ว่าผมนี่ก็แม่สลองก็จะมีเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านเนี่ย
อืมอันนี้
คนแถว
สมาชิกหมู่บ้านมีประมาณกี่ครัวเรือนอ่ะ
ประมาณตอนนี้มีประมาณหกสิบครับ
วู้
หกสิบเฉพาะหมู่
ถือว่า ถือว่าเยอะเหมือนกันนะหกสิบอ่ะ
ครับมีประมาณหกสิบ
อืม ผมกินได้ตลอดเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่าอย่างเช่นบางคนที่บอกว่าดื่มกาแฟตอนกลางคืนหรือว่าตอนเย็นนี่จะนอนไม่หลับใช่ไหมแต่ว่าสำหรับพวกผมก็คือดื่มประจำอยู่แล้วเนี่ย
ไม่ได้ดื่มจนชินแล้วหรือเปล่า
ดื่มจนชินไปแล้วจะไม่มีแล้วพอดีบางทีเนี่ยไม่ดื่มกาแฟนี่เหมือนกับขาดอะไรไปสักอย่าง
อ่า อืม
เราก็ต้องมาดื่มแล้วก็นอนไปเนี่ย
อันนี้จะคำว่าติดกาแฟเลยได้ไหม <laughs> โอเค
ใช่ครับ บางทีนี่ผมดื่มประมาณเกือบสิบแก้วต่อวันนะครับ
อืม
ไม่ใช่ดื่มวันละแก้วสองแก้วนะครับ
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เพราะว่าถ้าว่างๆถ้าผมอยู่บ้านหรือว่าอะไรใช่ไหมครับหรือว่าค่ากาแฟอย่างเงี้ยครับค่ากาแฟให้ลูกค้านะครับผมนี่ก่อนจะส่งให้ลูกค้าหรือว่าสารอะไรเงี้ยผมก็ต้องมาคัดด้วยมือตลอดเลยครับ
อื
ให้ไม่เสียอะไรเงี้ยก่อนที่จะถึงลูกค้าอะไรเงี้ย
ม อื วันนี้นะครับ ขอบคุณพี่อแมมากเลยอันนี้ที่สำหรับความรู้เรื่องกาแฟนะครับ ถ้าคนไหนที่สนใจเพิ่มเติมจริงๆก็ติดต่อพี่อแมได้โดยตรงใช่ไหม
ใช่ครับมีทำเพจก็มีครับ
ชื่อเพจเลยนะ
ชื่อเพจแอนอาแมคงมีกาแฟ
อาแมคนมีกาแฟ Coffee Man โอ้โห
Coffee แมครับ นี่ครับ เป็นอันนี้พอดีโลโก้อันนี้พอดีเลยครับ
อ่านี่คือเป็นการส่งเสริมชุมชนนะครับ แล้วก็ อ่าเป็นกาแฟที่เป็น original จริงๆนะครับ ถ้าคนไหนที่สนใจก็แวะทักทายเข้ามาได้ครับ